หญิงสาวคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ทุกครั้งที่มีใครชวนเธอออกไปเที่ยว เธอก็จะบอกว่าอยากไปนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ว่างทุกที ด้วยความที่เบี้ยวนัดหลายครั้ง วันหนึ่งเพื่อนๆจึงได้รวมตัวกัน และลากเธอออกจากบ้านไปในที่สุด หลังจากเที่ยวสนุกกันมาทั้งวัน เพื่อนก็เอ่ยถาม ทีนี้เธอรู้หรือยังว่าทำไมเธอถึงไม่มีเวลา หญิงสาวได้ฟังก็ถึงกับงง ก็ยังไม่รู้อยู่ดีแหละ เพื่อนจึงพูดว่า ก็เวลาเนี่ยมันอยู่ในทุกสิ่งที่เราทำ หากเธอตัดกิจกรรมที่ไม่สำคัญออกไป เธอก็จะมีเวลายังไงล่ะ เอาล่ะ ก็หวังว่า ต่อไป เธอจะบริหารชีวิตตัวเองให้ดีกว่านี้นะ หญิงสาวเดินเข้าบ้านพลางคิดในใจ ก็การไปเที่ยวกับพวกเธอนั่นแหละ ที่ฉันพยายามจะตัดออกไป แล้วเอาเวลาไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ พ่อไปเคาะประตูห้องลูกสาวแต่เช้า แล้วพูดว่าอ้าวไหนลูกบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าแล้วยังไงล่ะ ลูกสาวที่กำลังง่วงก็ตอบกลับไปว่า เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันพ่อ วันนี้ไม่ไหว พ่อได้ฟังก็ไม่ยอม ลุกขึ้นมาเถอะลูก ไม่เคยได้ยินคำนี้หรอ การเดินทางไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ก็ต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกกันทั้งนั้น ลูกสาวลุกขึ้นด้วยความหงุดหงิด โอเคค่ะ ก้าวแรกก้าวเดียวก็พอนะ ตกลงไหมพ่อยิ้มพลางพยักหน้าตอบรับ หลังจากนั้นหญิงสาวก็ใส่ชุดออกกำลังกาย ใส่รองเท้าผ้าใบ ตั้งใจจะไปเดินแค่ก้าวเดียวเพื่อประชดพ่อ แต่สุดท้ายเธอก็คิดได้ว่า เอาเถอะ ไหนๆก็ตื่นแล้ว แถมแต่งตัวแล้วด้วย ถ้างั้นก็วิ่งสักหน่อยก็แล้วกัน พ่อเห็นเช่นนั้นก็ยิ้มก่อนที่จะพูดว่า เห็นไหม ก้าวแรกทำให้คนเราไปต่อได้เสมอวันหนึ่งขณะที่ท่านประธานไม่เข้าร่วมประชุม พนักงานหนุ่มกลับได้มีโอกาสเสนองานในที่ประชุมเป็นครั้งแรก หลังจากพูดอธิบายซะยืดยาว สุดท้ายเขาก็สังเกตว่าคนส่วนใหญ่ต่างไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดเลย พนักงานหนุ่มจึงถอนหายใจใส่ไมโครโฟน ทำให้พนักงานอาวุโสคนหนึ่งไม่พอใจเป็นอย่างมาก ลุกขึ้นแล้วพูดว่า ไอ้หนู เขารู้กันมาก่อนทั้งนั้นแหละ ไอ้เรื่องที่เธอพยายามจะนำเสนอน่ะอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดนักเลย พูดจบพนักงานอาวุโสก็นั่งลงแล้วไม่พูดอะไรต่อ พนักงานหนุ่มได้ฟังก็ถึงกับงง เอ๊ะ อ้าว ถ้ารู้กันอยู่ก่อนแล้ว แล้วทำไมที่ผ่านมาไม่เคยทำกันเลยล่ะครับ หลังพนักงานหนุ่มถามไป ทุกคนก็เงียบไม่ยอมตอบกลับ แล้วไม่นานผู้จัดการประชุมก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นวันนี้ขอปิดประชุมแต่เพียงเท่านี้นะครับ พอดีผมต้องรีบไปรับลูกที่โรงเรียน ชายหนุ่มคนหนึ่งเจอเพื่อนสมัยเรียนแล้วเขาพบว่าตอนนี้เพื่อนของเขาร่ำรวยไปซะแล้วชายหนุ่มก็งงมากคุณเป็นเพียงแค่ลูกพ่อค้าจนๆเหตุใดจึงร่ำรวยขึ้นมาได้เพื่อนยิ้มแล้วพูดว่าแค่กฎสองข้อเท่านั้นข้อแรกไม่ว่าจะหาเงินได้เท่าไหร่จะต้องเก็บห้ามใช้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอวิธีนี้นอกจากจะทำให้เรามีเงินเก็บแล้วยังไม่ทำให้เราใช้เงินเกินตัวอีกด้วย ส่วนกฎข้อที่สองเมื่อมีเงินเก็บแล้วจงนำเงินไปลงทุนให้มันทำงานแทนเราแค่นั้นแหละเพื่อน ชายหนุ่มได้ฟังก็ขำโอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินฉันจะเอาไปลงทุนอะไรได้กันล่ะเพื่อนจึงพูดว่างั้นหรอ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ของนายรวมกันหนึ่งปีล่ะทีนี้มากพอหรือยัง ส่วนตอนที่รอให้มันมากพอเนี่ยก็เอาเวลาไปศึกษาช่องทางในการลงทุนรอเอาไว้ซะล่ะ ชายหนุ่มคนหนึ่งไปทำบุญที่วัดแล้วถอนหายใจหนักมากหลวงพี่ที่กวาดลานวัดอยู่จึงเดินเข้าไปถามเป็นอะไรหรือโยมชายหนุ่มจึงพูดว่าปัญหาชีวิตเยอะเหลือเกินหลวงพี่จบปัญหานี้ปัญหาใหม่ก็เข้ามาผมละเบื่อจริงๆหลวงพี่ได้ฟังก็ส่งไม้กวาดให้แล้วพูดว่าเหมือนกันเลยโยมแม้วันนี้จะกวาดใบไม้ให้สะอาดสักเพียงใด ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีใบไม้ร่วงหล่นลงมาอีกครั้งถ้าเปรียบกับชีวิตของโยมแล้วก็คงจะเป็นปัญหาที่เข้ามาให้โยมแก้ไขนั่นแหละก็ในเมื่อรู้แล้วว่าปัญหามันก็จะเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆเหมือนกับใบไม้ที่ร่วงหล่นทุกวัน แล้วถ้าอย่างนั้นจะเครียดไปทำไมกวาดที่ใจจบที่ใจเราดีกว่าทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ต้องคิดกังวลให้มากชายหนุ่มได้ฟังก็มีกำลังใจยกมือไหว้แล้วเดินจากไป ทิ้งให้หลวงพี่กวาดลานวัดต่อไปเพียงลำพังณดาวอันห่างไกลเอเลี่ยนตัวหนึ่งติดประกาศหาคนหายหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความคุณตำรวจอวกาศคะช่วยหนูด้วยสามีหายค่ะเขาออกจากบ้านไปสามวันแล้วเขาปิดกระแสจิตด้วยเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้โดนกินไปหรือยังตำรวจอวกาศได้ฟังก็ได้แต่ถอนหายใจโธ่คุณนายจะให้ผมช่วยยังไงล่ะก็พวกเราหน้าเหมือนกันทั้งดาวเลยหาคนหายเนี่ยไม่ง่ายหรอกนะเอเลี่ยนผู้เป็นภรรยาได้ฟังก็เสียใจ เฮ้อถ้าเราเกิดมาแตกต่างกันเหมือนพวกมนุษย์บนดาวโลกก็คงจะดีสินะตำรวจอวกาศได้ฟังจึงพูดว่าไม่รู้สิแต่ทางนั้นเขาก็พยายามทำอะไรอะไรให้เหมือนกันอยู่นะใครแตกต่างก็อาจจะโดนบูลลี่ใครผิดระเบียบก็อาจจะโดนลงโทษไม่รู้สิแตกต่างหรือว่าเหมือนกันอันไหนกันแน่นะที่ดีกว่ากันผมเองก็ไม่แน่ใจ ณโรงเรียนอนุบาลคุณครูได้เอ่ยถามกับเด็กๆว่าชอบนิทานเรื่องไหนมากที่สุดแต่แล้วเด็กชายคนหนึ่งก็พูดว่าผมชอบพินอคคิโอครับอยากมีสักตัวคุณครูได้ฟังก็อมยิ้มจะได้เป็นเพื่อนคลายเหงาเหรอจ๊ะเด็กชายยิ้มแล้วพูดว่างงเหงาอะไรกันครับครูไร้สาระน่าถ้าผมมีพินอคคิโอนะผมจะสั่งให้เขาพูดโกหกทั้งวันเลยแล้วทีนี้ผมก็จะหักจมูกเขาเอาไม้ไปขายแค่นี้ผมก็รวยไม่รู้เรื่องแล้วยุคนี้เนี่ยคนเหงากันเยอะก็จริงครับแต่ถ้าเราเอาความเหงามาเป็นที่ตั้งแล้วทำสิ่งต่างๆชีวิตมันก็จะไม่ไปไหนเลยนะครับครูเพราะว่าเราจะเหงาเรื่อยๆไม่มีจบ เราต้องอยู่ให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองและผมเชื่อว่าถ้าเรารวยแล้วถึงเราจะโดดเดี่ยวแต่จะไม่เดียวดายถึงเราจะเหงาแทบเป็นแทบตายแต่อย่างน้อยเราก็จะเหงาขณะกินโอมากาเสะ คุณครูได้ฟังก็อ้าปากค้างไปเลย ขณะกำลังนั่งกินไอติมอยู่ที่ร้านลูกสาวก็พูดกับพ่อว่าพ่อคะหนูจะแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อเคยบอกว่าไม่มีอนาคตนะคะพ่อจึงถามว่าลูกโอเคกับเขาแล้วแน่นะ ลูกสาวได้ฟังก็ตัดพ้อโถพ่อผู้หญิงอย่างหนูได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วพูดจบเธอก็สั่งไอติมวานิลามากินแต่ทางร้านกลับบอกว่าวันนี้ไอติมวานิลาหมดเมื่อได้ฟังเช่นนั้นพ่อจึงพาลูกสาวขับรถไกลกว่าสิบกิโลเพื่อไปยังร้านไอติมอีกร้านหนึ่งและสั่งไอติมวานิลาให้ลูกกิน ลูกจงจำไว้เถอะว่าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าเสมอ อะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกมันจงมองเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากกว่านี้ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างหนูแต่เป็นผู้หญิงระดับหนูต่างหากอย่าแต่งงานเพราะว่ามีตัวเลือกจำกัดถ้าหนูไม่ได้รักก็ไม่จำเป็นต้องแต่งงาน วันหนึ่งผู้หยั่งรู้ได้บอกกับชายหนุ่มว่าโลกเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ใครอื่นจะเปลี่ยนแปลงได้มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่จะเปลี่ยนมันได้ชายหนุ่มได้ฟังก็ฮาลั่นคนคนเดียวเปลี่ยนโลกได้ไงลุงเนี่ยถ้าจะเพี้ยนงั้นผมเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายถ้าพรุ่งนี้ผมเปลี่ยนมาออกกำลังกายโลกจะเปลี่ยนไปไหมผู้หยั่งรู้พยักหน้าเปลี่ยนแน่นอนชายหนุ่มได้ฟังจึงลองพิสูจน์ดูและแล้วหนึ่งปีให้หลังสุขภาพของเขาก็ดีขึ้นทำอะไรก็ไม่ค่อยเหนื่อยเมื่อไม่เหนื่อยก็ทำกิจกรรมได้มากขึ้นเมื่อทำกิจกรรมได้มากขึ้นก็พบปะผู้คนและสังคมใหม่ๆมากขึ้นและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามากขึ้นแล้วตั้งแต่นั้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สภาพแวดล้อมรอบตัวชายหนุ่มก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงดูเหมือนตอนนี้โลกของชายหนุ่มได้เปลี่ยนไปแล้วโดยที่ตัวเขานั้นก็ไม่รู้ตัว ชายหนุ่มคนหนึ่งออกจากบ้านแต่เช้า เมื่อตกบ่ายก็กลับมา แม่จึงเอ่ยถาม เป็นไงบ้างลูก เดทวันนี้ไปได้สวยไหม ชายหนุ่มทำหน้าหงอย ล่มไม่เป็นท่าเลยครับแม่ ทั้งๆที่เป็นการเจอกันครั้งแรก และเดทแรกของเราแท้ๆ แต่ผมกลับสร้างความประทับใจอะไรไม่ได้เลย แม่ได้ฟังก็ขำ แล้วพูดว่า ลูกเคยไหม ฟังเพลงที่ตอนแรกรู้สึกว่าไม่เพราะเลย แต่พอฟังไปฟังไปเนี่ย อยู่ๆก็รู้สึกว่ามันเพราะขึ้นมาเฉยเลย First impression เนี่ย ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกนะ การจีบผู้หญิงเนี่ย มันยังมีอะไรมากกว่านั้น เอาล่ะ เมื่อเข้าใจแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปใหม่นะ ไปจีบเธอให้ติด ลูกชายได้ฟังก็มีกำลังใจ เดินเข้าห้องไป แต่ไม่ทันไรก็เปิดประตูออกมา อ้อ แม่ครับ ขอแก้ให้ถูกนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เธอนะครับ แต่เป็นเขา พูดจบลูกชายก็ปิดประตูห้องในทันที กวางตัวหนึ่งเดินหลงเข้ามาในป่าลึก ก็เจอกับทุ่งดอกไม้ที่งดงาม จึงได้เอ่ยถาม ทำไมพวกเธอต้องผลิบานสวยงามด้วยเล่า อยู่ในป่าลึกแบบนี้ ยังไงซะก็ไม่มีใครเห็น ดอกไม้จึงตอบว่า การรักตัวเองเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ทำไมต้องสนด้วยเล่าว่าจะมีหรือว่าไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครเห็น แต่ตัวฉันรู้สึกดีที่ได้เป็น แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว กวางป่าได้ฟังก็ยิ้ม เอ๊ะ หอมจัง นี่กลิ่นเธอหรอ ดอกไม้ตอบ ใช่แล้ว มันหอมก็จริงนะ แต่มันมีพิษอ่อนๆด้วย ทำให้สูญเสียความทรงจำ เพื่อปกป้องทุกสิ่งที่จะทำร้ายฉันยังไงล่ะ กวางได้ฟังก็ตกใจวิ่งหนีไป ไม่นานนักก็มี ขณะที่ชายหนุ่มกำลังทำงาน ก็เกิดมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าจึงเรียกเข้าไปคุย เมื่ออยู่กันสองต่อสอง หัวหน้าจึงพูดว่า เอาล่ะ น้องมีปัญหาอะไร บอกพี่ได้นะ มีอะไรก็พูดกับพี่ตรงๆได้เลย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชายหนุ่มจึงได้พูดบอกไปตรงๆ บอกความจริงทั้งหมดให้หัวหน้าได้ฟัง แล้วเขาก็ถูกไล่ออก ช่วงบ่ายชายหนุ่มก็นัดกินข้าวกับแฟนสาว แฟนสาวก็อยากให้เปิดอก พูดความรู้สึกที่แท้จริงกันเลย แต่หลังจากที่ชายหนุ่มพูดออกไปแล้ว เธอก็บอกเลิกเขาในทันที ตกดึกเพื่อนสนิทก็โทรมาปรึกษา และขอความจริงใจ ชายหนุ่มจึงพูดออกไปตรงๆ ไม่อ้อมค้อม แล้วเพื่อนก็เลิกคบ และแล้วในที่สุดชายหนุ่มก็เข้าใจ ไอ้คำว่ามีอะไรก็พูดออกมาตรงๆได้เนี่ย มันคือกับดักดีๆนี่เอง ในวันว่างๆ ขณะที่เพื่อนๆทุกคนกำลังนอนอ่านหนังสือการ์ตูนเล่นกันอยู่นั้น อยู่ๆหญิงสาวคนหนึ่งก็ลุกขึ้นแล้วพูดว่า เอาล่ะ ฉันมีไฟแล้ว ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่ จะตั้งใจเรียนแล้ว เพื่อนๆได้ฟังก็ต่างขำกันยกใหญ่ แล้วเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า เธอรู้ไหมว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีสองสิ่ง หนึ่งก็คือการตัดสินใจที่แน่วแน่ สองก็คือการลงมือทำ ถ้าเธอตัดสินใจแน่วแน่แล้ว เธอก็ต้องยอมรับให้ได้ กับการที่เธอจะไม่มีเวลามานอนอ่านการ์ตูนแบบนี้ และข้อที่สอง เธอต้องลงมือทำทันทีด้วย เพราะถึงแม้เธอจะตัดสินใจไปแล้วว่าจะทำ แต่หากยังไม่ลงมือทำ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน หญิงสาวได้ฟังก็นั่งลง แล้วพูดว่า งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ขออ่านการ์ตูนก่อน ชายหนุ่มได้สมัครเข้าสำนักยุทธแห่งหนึ่ง แต่หลังจากที่ฝึกไปได้ครึ่งปี เขาก็คิดที่จะลาออก เพราะการฝึกโหดมากและยากมากด้วย ศิษย์พี่เห็นเข้าจึงได้เข้าไปหา ชายหนุ่มจึงพูดว่า พี่เนี่ยเก่งจริงๆเลยนะครับ น่าอิจฉาจริงๆ ฝีมือระดับนี้คงไม่มีใครชนะได้แน่ๆ ศิษย์พี่ได้ฟังก็ยิ้มก่อนที่จะพูดว่า ขอบใจนะ แต่เจ้ารู้ไหม ข้าเกลียดทุกนาทีที่ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว แต่ข้าก็บอกกับตัวเองว่าเลิกไม่ได้ สู้อดทนฝึกฝนในตอนนี้ เพื่อให้ชีวิตที่เหลืออยู่ เป็นชีวิตที่ดี กลายเป็นจอมยุทธจะดีกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเหนื่อยตลอดไปซะเมื่อไหร่ ดูอย่างอาจารย์สิ ประสบความสำเร็จแล้ว ก็ไม่ต้องฝึกหนักเหมือนเราจริงไหม ดังนั้นความทรมานจากการฝึกมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดไปหรอกนะ เพราะเมื่อไหร่ที่เจ้าเก่งแล้ว เจ้าจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งอย่างแน่นอน หลังจากเรียนจบชายหนุ่มก็ไม่ได้พบปะเพื่อนอีกเลย จนกระทั่งครั้งหนึ่งเขาตัดสินใจไปงานเลี้ยงรุ่น และตั้งแต่นั้นชีวิตของชายหนุ่มก็เปลี่ยนไป แม่จึงเอ่ยถาม ตกลงลูกเจออะไรที่งานเลี้ยงรุ่นกันแน่ ชายหนุ่มจึงพูดว่า เรื่องแรกเลยครับแม่ เพื่อนที่เป็นแฟนกัน หรือบางคนที่แต่งงานกันทันทีหลังเรียนจบ ตอนนี้เลิกและหย่าร้างกันหมดแล้ว รู้งี้ผมไม่น่าตัดใจเลย น่าจะรอให้เขาเลิกกัน เรื่องที่สอง เพื่อนผู้หญิงหลายคนที่ตอนเรียนไม่เห็นสวยเลย แต่พอมาตอนนี้ศัลยกรรมจนสวยแทบจะจำไม่ได้เลย และเรื่องสุดท้าย ช็อกสุดครับแม่ เพราะว่าเพื่อนผู้ชายหลายคน ตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว แม่ได้ฟังจึงพูดว่า นี่แหละจากชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง ว่าแต่อยู่ดีๆแกลุกขึ้นมาทาลิปสติกทำไมน่ะ สิงโตกับเสือสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายทั้งสองก็ต่างเพลี่ยงพล้ำให้กันและกัน ขณะที่กำลังบาดเจ็บหนักถึงขั้นใกล้ตาย สิงโตก็กล่าวกับเสือว่า หากท่านไม่คิดฮุบอาณาจักรของข้า เราก็คงไม่ต้องจบชีวิตกันเยี่ยงนี้ เสือได้ฟังก็ตกใจเป็นอย่างมาก อะไรนะ ข้าไม่เคยคิดฮุบดินแดนของท่านเลยนะ ข้าเข้าใจว่าท่านจะกำจัดข้าออกจากป่าเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการสื่อสารคือหัวใจของการทำงานในทีม มีอะไรอย่าเก็บไว้ในใจ และคาดเดาทึกทักกันเอาเอง สื่อสารกันให้มากเพื่อผู้อื่นจะได้เข้าใจเรา และจะได้ลดช่องว่างการเข้าใจผิดต่อกัน ชายหนุ่มคนหนึ่งตกงานแล้วในเย็นวันเดียวกันนั้นก็ถูกแฟนทิ้งด้วยหลังจากนั้นเขาจึงได้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านจมอยู่กับความทุกข์ที่ต้องเจอเพื่อนเก่าคนหนึ่งเห็นชายหนุ่มหายหน้าหายตาไปนานรู้สึกเป็นห่วงจึงได้แวะไปหาชายหนุ่มก็ไม่รอช้าระบายความเจ็บปวดให้ฟังไม่ยั้งเพื่อนได้ฟังจึงพูดว่านายจมอยู่กับความทุกข์จนมองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆได้ยังไงเนี่ยชายหนุ่มได้ฟังก็งงเพื่อนจึงพูดว่าก็ไม่จริงหรอนายเลิกกับผู้หญิงที่ไม่ได้รักนายก็แปลว่านายมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงที่รักนายไม่ใช่หรือไงแถมการที่นายออกจากงานก็เป็นโอกาสให้นายได้หางานที่เหมาะกับนายมากกว่านี้ด้วยคนเราอะนะเพื่อนมีทางเลือกเสมอแหละว่าจะจมอยู่กับปัญหาหรือว่าจะมองหาโอกาสใหม่ๆนายคิดว่าทางเลือกไหนดีกว่ากันล่ะ ในงานประชุมสินค้าออกใหม่พนักงานน้องใหม่ก็ถึงกับงงพี่ครับเราไม่เห็นจำเป็นต้องจ้างดารามาโฆษณาเลยนี่ครับเสียเงินตั้งเยอะแน่แถมสมัยนี้ยังไงลูกค้าก็ต้องรู้ว่าดาราเขาไม่ได้ใช้สินค้าของเราหรอก รุ่นพี่ได้ฟังก็ขำไม่ว่าสมัยไหนนะไอ้น้องเรื่องแบบนี้เนี่ยคนเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละ แต่ยังไงการจ้างคนดังเนี่ยก็คุ้มอยู่ดี ข้อที่หนึ่งหน้าตาดีและเป็นที่รู้จัก ทำให้จดจำง่ายและเป็นที่พูดถึงด้วย ข้อที่สองมีฐานแฟนคลับที่พร้อมสนับสนุนแบบไม่ลืมหูลืมตา ถึงจะรู้อยู่แก่ใจว่าดาราที่พวกเขาชอบไม่ได้ใช้สินค้าจริงพวกเขาก็จะอุดหนุนสินค้าอยู่ดีเพราะพวกเขาอยากจะทำให้ดาราท่านนั้นประสบความสำเร็จที่สุดยังไงล่ะดังนั้นการจ้างคนดังมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยยังไงก็คุ้มกว่าการจ้างตาสีตาสาอย่างแน่นอน นกตัวผู้ตัวหนึ่งออกไปเก็บผลไม้มาเก็บไว้ที่รังเพื่อไม่ให้ใครมาขโมยแต่ช่วงนั้นดันเป็นช่วงหน้าแล้งผลไม้ที่หามาก็เริ่มเหี่ยวเพราะว่าถูกแดดดูดน้ำไปเสียหมดวันหนึ่งเจ้านกสังเกตว่าปริมาณผลไม้เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆมันจึงคิดว่านกตัวเมียต้องขโมยกินหมดแน่ๆด้วยความโมโหจึงได้จิกนกตัวเมียจนตาย และแล้วฝนก็ตกลงมาสามวันสามคืนทำให้ผลไม้ที่เหี่ยวแห้งในรังนั้นกลับเต่งตึงขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนกตัวผู้เห็นเช่นนั้นจึงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากไม่น่าเลยเราไม่น่าเข้าใจผิดเลย คนเราจะอยู่ด้วยกันมันต้องมีความเชื่อใจและไว้ใจต่อกันเพราะหากสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วแล้วก็ก็ยากที่จะพากันข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ ในช่วงพักเที่ยงนักเรียนสาวคนหนึ่งได้ไปโรงอาหารแล้วเธอก็พบเข้ากับคุกกี้นมสดมันอร่อยมากนับตั้งแต่นั้นทุกๆพักเที่ยงนักเรียนสาวก็จะซื้อคุกกี้มากินเสมอ จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปเธอก็อ้วนขึ้นมากเพราะกินคุกกี้มากเกินไป จึงได้พยายามคิดที่จะเลิกกินแต่ทำไม่ได้การเดินไปกินคุกกี้ที่โรงอาหารกลายเป็นนิสัยของเธอไปเสียแล้วแต่แล้ววันหนึ่งร้านกลับปิดเพราะว่าแม่ค้าไม่สบาย แล้วในวันนั้นเธอก็เลยเข้าใจ จริงๆแล้วสิ่งที่เธอชอบจริงๆไม่ใช่การกินคุกกี้ แต่เป็นการเดินไปที่โรงอาหารแล้วนั่งคุยกับเพื่อนๆต่างหากคุกกี้เป็นเพียงแค่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เดินไปเท่านั้น เพราะถึงร้านไม่เปิดเธอก็เดินไปหาเพื่อนอยู่ดี และแล้วเมื่อเข้าใจเรื่องนี้นักเรียนสาวจึงเลิกนิสัยติดคุกกี้ได้เป็นที่สำเร็จ ขณะที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ๆเธอก็เศร้าขึ้นมาเพื่อนเห็นก็อุทานออกมาว่าเธอนี่ท่าจะบ้ายิ้มอยู่ดีๆน่าเศร้าซะงั้นหญิงสาวจึงบอกว่าก็ฉันมีความฝันในชีวิตมากมายเลยนะสิตอนฝันถึงก็ดีแหละแต่พอคิดแล้วก็ไม่น่าจะเป็นจริงได้ก็เลยเศร้าเพื่อนได้ฟังก็ขำโธ่ก็นึกว่าอะไร ถ้าเธออยากให้ความฝันเป็นจริงก็เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นเป้าหมายซะเลยสิเช่นถ้าเธอมีความฝันอยากเรียนให้มันเก่งๆก็เปลี่ยนให้มันเป็นเป้าหมายที่ว่าเทอมนี้ฉันจะต้องได้เกรด สามจุดห้า ขึ้นไปให้ได้ถ้าเธอฝันว่าอยากจะหุ่นดีเหมือนนางแบบก็เปลี่ยนให้เป็นเป้าหมายที่ว่าเดือนนี้ฉันจะต้องผอมลงให้ได้สิบกิโลถ้าฝันว่าอยากรวยก็เปลี่ยนเป็นตั้งเป้าหมายที่ว่าปีนี้ฉันจะต้องเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้านบาทเป็นต้นเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นเป้าหมายแล้วลงมือทำมันซะเท่านี้เธอก็จะเข้าใกล้ความฝันได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ขณะที่นักเรียนสาวกำลังนั่งมองรุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาแข่งขันก็รู้สึกประทับใจ จนต้องหันไปพูดกับเพื่อนพี่เขาเก่งจังเลยเนาะไม่รู้ต้องทำยังไงฉันถึงจะเก่งแบบพี่เขาได้บ้าง เพื่อนได้ฟังก็หันมาแล้วพูดว่าฝึกซ้อมไงแค่เธอฝึกซ้อมก็เก่งแล้วนักเรียนสาวได้ฟังก็ขำตลกแล้วเธอแค่ฝึกซ้อมมันจะไปพอได้ยังไง น่าจะต้องมีพรสวรรค์ด้วยหรือเปล่า เพื่อนจึงพูดว่าเรื่องพรสวรรค์น่ะฉันไม่รู้หรอกฉันรู้แต่ว่านักกีฬาระดับโลกทุกคนจัดตารางเวลาในการฝึกซ้อมกันหนักมากเวลาซ้อมเนี่ยก็จะจริงจังกันมากๆด้วย บางคนนะเก็บตัวฝึกซ้อมกันเลยก็มี ถ้าเราซ้อมหนักจริงๆนะฉันว่ามีหรือว่าไม่มีพรสวรรค์ก็ไม่เกี่ยวหรอกยังไงก็เก่งขึ้นอย่างแน่นอน นักเรียนสาวได้ฟังก็มีไฟเอาล่ะถ้างั้นขอนั่งส่องผู้ชายต่ออีกสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมกัน ขณะกำลังพักกลางวันชายหนุ่มก็เอ่ยถามกับเพื่อนฉันมีงบอยู่ หนึ่งแสน บาทเอาไปลงทุนอะไรได้บ้างวะ เพื่อนจึงพูดว่าทำ YouTube สิทำฟรีไม่เสียตังค์ชายหนุ่มได้ฟังก็ขำไม่เสียตังค์ได้ไงต้องมีมือถือต้องมีคอมพิวเตอร์เอาไว้ตัดต่อแล้วอีกอย่างไม่เอาหรอกคนทำกันเยอะแล้วเพื่อนจึงพูดต่อว่านายมีเงินแสนหนึ่งหรอ ถ้างั้นลองขายอาหารดูไหม ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรแบบเนี้ย ชายหนุ่มได้ฟังก็ขำ ไม่เอาหรอก คนทำเยอะแล้ว เพื่อนจึงพูดว่า ถ้านายคิดแบบนั้น ไม่ว่าอะไรก็มีคนทำเยอะแล้วทั้งนั้นแหละ ชายหนุ่มได้ฟังก็หงอย แต่ทันใดนั้นก็เหลือบตาไปเห็นข้างตลาด เอ๊ะ นั่น ร้านหมูปิ้งเปิดใหม่นี่นา ยังไม่เคยลองเลย ต้องลองกินดูสักหน่อยแล้วล่ะ หลังจากประสบอุบัติเหตุ ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ระลึกชาติได้เป็นที่สำเร็จ จึงได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนของเขาฟัง เมื่อเพื่อนได้ฟังก็ดีใจมาก ถ้าอย่างนั้นแล้วมีความสามารถอะไรบ้าง ชายหนุ่มได้ฟังก็งง หมายความว่ายังไง เพื่อนจึงพูดว่า ก็ชาติก่อนของนายไง นายทำงานอะไร มีทักษะอะไรติดตัว แล้วตอนเรียนล่ะ เรียนเก่งไหม ถ้าได้ความรู้ของชาติที่แล้วมาด้วย นายก็จะเป็นต่อคนอื่นมากเลย ชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า เหมือนชาติก่อนฉันจะเรียนไม่เก่งน่ะ ทำงานออฟฟิศไปวันๆ เมาหัวราน้ำทุกวัน แล้วก็ถูกรถชนตาย ถ้าจะถามว่าความสามารถพิเศษของฉันคืออะไร ก็คงจะบอกว่าฉันใช้ Windows มี ไลท์ ซี ดี เป็น ประมาณนั้นแหละ หลังเพื่อนได้ฟังก็อุทานว่า มันอะไรละนั่นน่ะ ไม่เห็นรู้จักเลย ในการประชุมออกลูกอมตัวใหม่ครั้งหนึ่ง เนื่องจากผู้บริหารให้เวลาคิดน้อยมาก นักการตลาดจึงประชดโดยการตั้งชื่อลูกอมว่า ลูกอม Super Double Ranger Durola Power Special Tornado Attack Riking Dynamite Tan Kick Special บี แปด ผู้บริหารได้ฟังชื่อก็อนุมัติในทันที นักการตลาดก็ตกใจ อะไรกันครับท่าน ผ่านได้ไง หลักการตลาดเขาไม่ทำแบบนั้นกัน ชื่อมันยาวไปไม่น่าจดจำ แต่แล้วหลังโฆษณาออกไป คนฟังชื่อครั้งแรกก็สะดุดหู เอ๊ะ ชื่อลูกอมบ้าบออะไร ทำไมยาวแบบนี้ ด้วยความสงสัยทุกคนจึงดูโฆษณาซ้ำ และผ่านไปไม่กี่วัน ลูกอมใหม่อันนั้นก็ติดตลาดได้อย่างง่ายดาย ผู้บริหารเดินมาแล้วพูดว่า นี่ต่างหากหลักการตลาดที่แท้จริง ไม่ใช่ทำให้ดีเหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน แต่เป็นการทำและสร้างความแตกต่าง ชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนที่ติดเหล้าหนักมาก จึงได้ไปปรึกษาคุณหมอถึงวิธีเลิกเหล้า คุณหมอจึงเอ่ยถาม แล้วคุณกินเหล้าทำไมครับ กินเพราะว่ามันอร่อย หรือว่ากินเพราะว่าอะไร ชายหนุ่มนั่งคิดสักครู่ก่อนจะตอบกลับไปว่า ไม่รู้สิครับหมอ กินแล้วสบายใจดี เวลาผมทำงานมาเครียดๆก็อยากกินเหล้า เวลาผมทะเลาะกับใครสักคน ผมก็อยากกินเหล้า เวลาผมไม่สบายใจกับเรื่องต่างๆ ผมก็อยากกินเหล้า คุณหมอได้ฟังจึงพูดว่า งั้นวิธีเลิกเหล้าก็ง่ายนิดเดียวครับ คุณก็แค่ทำอย่างอื่นแทนการกินเหล้า ชายหนุ่มได้ฟังก็ถอนหายใจ คุณหมอหมายถึงให้ผมไปทำอย่างอื่น เวลาที่ผมอยากกินเหล้าเหรอครับ คุณหมอยิ้มแล้วพูดว่า เปล่าครับ ถ้าคุณอยากกินเหล้าก็กินไปเลย ผมหมายถึงให้คุณไปทำอย่างอื่น เวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ แทนการกินเหล้าต่างหาก เมื่อเปิดเทอมนักเรียนหนุ่มก็เดินเข้ามาในโรงเรียนอย่างเฉิดฉายพร้อมกับใบเซอร์เพราะว่าเขานั้นทุ่มเงินมหาศาลเพื่อไปเรียนภาษาที่เมืองนอกเมืองนาแต่ปรากฏว่ามีเพื่อนของเขาคนหนึ่งกลับพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าเขาซะอย่างนั้นทำไมกันทั้งทั้งที่ฉันคิดมาตลอดว่าการเรียนกับเจ้าของภาษาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนพูดภาษาอังกฤษจะทำให้ฉันพัฒนาเร็วกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายกลับสู้นายที่อยู่เมืองไทยไม่ได้เพื่อนได้ฟังจึงพูดว่าแล้วใครบอกนายแล้วว่าประเทศไทยไม่มีสภาพแวดล้อมแบบนั้นวัดพระแก้วเงี้ยพัทยาเงี้ยฝรั่งเดินกันยั้วเยี้ยเต็มไปหมดครูสอนภาษาที่เป็นฝรั่งก็มีมากมายนายก็แค่ต้องหัดมองสิ่งรอบๆตัวให้มากกว่านี้เพราะถ้านายมองดูให้ดีๆจะพบว่าประเทศไทยของเรานี้มีทุกอย่างเลย ในการบรรยายหนึ่งขณะที่ผู้บริหารที่จบจากนอกกำลังบรรยายอยู่นั้นพนักงานน้องใหม่ก็แทบเป็นลมหันไปคุยกับรุ่นพี่กี้ครับผมไม่ไหวแล้วพูดไทยคำอังกฤษคำจีนคำแบบนี้ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยรุ่นพี่ได้ฟังก็ขำโอ้ยน้องใครเขาฟังกันเรา น้องแค่พยักหน้าแล้วก็ทำเป็นคิดตามเป็นครั้งคราวเวลาที่กล้องแพนมาที่เราก็พอแล้วนอกเหนือจากนั้นก็ก้มหน้าเล่นเกมในมือถือไปเถอะดูสินั่นคนพูดบนเวทีเขาสนใจเราที่ไหนแค่อ่านสคริปต์โชว์สำเนียงสามภาษาแล้วก็แกล้งร่าเริงหัวเราะราวกับกำลังสนุกสนานซะเต็มประดาแค่นั้นก็งานล้นมือแล้วหน้าที่ของเราก็คือสวมบทบาทคนฉลาดที่กำลังนั่งฟังส่วนข้อมูลสำคัญทั้งหมดนั้นเดี๋ยวจะมีการแปลเป็นไทยแล้วส่งเอกสารให้พวกเราอ่านทีหลังเองนั่นแหละ หลังจากที่ชายหนุ่มออกมาทำธุรกิจส่วนตัวจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ววันหนึ่งเขาก็คิดได้ว่าธุรกิจของเขานั้นคงไปต่อได้อีกไม่ไกล และขณะที่เขากำลังคิดลูกชายก็ชวนเขาไปเล่นเกมชายหนุ่มก็บอกลูกไปว่าเล่นเกมอะไรกันพ่อเล่นไม่เป็นหรอกลูก ลูกชายยิ้มแล้วพูดว่าไม่เคยเล่นก็ลองเล่นดูสิพ่อใครจะรู้พ่ออาจจะชอบก็ได้ พ่อก็ถอนหายใจแต่พ่อมีงานต้องทำนะ ลูกชายก็เลยพูดว่าพ่อก็แบ่งเวลาสิครับทำควบคู่สองอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้ขนาดผมยังเล่นเกมและเรียนคู่ขนานกันได้เลย ผู้เป็นพ่อได้ฟังเช่นนั้นจึงคิดได้และตั้งแต่นั้นเขาก็เริ่มหาอาชีพที่สองทำคู่ขนานไปกับอาชีพแรกเริ่มต้นทดลองสิ่งใหม่ๆแล้วไม่นานชายหนุ่มก็ร่ำรวยได้ในที่สุด ชายหนุ่มคนหนึ่งได้เลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วเขาก็ถูกด้านมืดครอบงำหลังจากนั้นไม่นานบริษัทก็เจ๊งเขาจึงได้กลับมาใช้ชีวิตปกติตามเดิมวันหนึ่งเขาได้เอ่ยถามกับเพื่อนตอนฉันเป็นหัวหน้านายเคยบอกว่าฉันเปลี่ยนไป ฉันเปลี่ยนไปยังไงหรอ เพื่อนได้ฟังก็งง นี่นายไม่รู้ตัวจริงๆหรอ นายกลายเป็นคนอวดดี ยกตนข่มท่าน ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ และเลือกปฏิบัติกับผู้ใต้บังคับบัญชา ทำดีเฉพาะกับคนที่นายชอบใจ ชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจ โห นี่ฉันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย นี่ละมั้งพลังของอำนาจ ขนาดฉันเป็นแค่หัวหน้านะ ยังเป็นขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดเลย คนที่ได้ขึ้นเป็นผู้นำประเทศ จะโดนด้านมืดเย้ายวนขนาดไหน สิ่งที่เรียกว่าอำนาจเนี่ย น่ากลัวจริงๆ ถ้าไม่แน่จริง โดนมันครอบงำได้ง่ายๆเลย